สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีมีของเข้าใหม่สวยๆค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันดูนะคะ ชิ้นแรกเลย Rose Quartz มาดากัสการ์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก เรามาเสริมในเรื่องของความรักกัน ใครที่มองหาไซส์ใหญ่นะคะ มาแล้วนะคะ ไซส์ 12 มิล ฉ่ำมาก ฉ่ำมาก นี่เลยค่ะ ไซส์ 12 มิล เดี๋ยวน้องโรตีจัดโปรอยู่ที่ 800 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีค่ะ ไซส์ 12 มิล 800 บาท แต่ถ้าเป็นไซส์ 10 มิลจะอยู่ที่ 500 นะคะ ชิ้นนี้เข้าใหม่ค่ะ ไซส์ 12 มิล จัดโปรที่ 800 บาท พร้อมส่งฟรี ปลายทางก็ฟรี ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โอเค รอบนี้จะแบบว่าไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม โอเค ตัวนี้หินซิทรีนนะคะ หินพ่อค้าแม่ค้า สร้างความกระตือรือร้น มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองนะคะ ไซส์ 12 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรที่ 700 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีเช่นกัน สวยเลย แร่ชัดตามนี้เลยค่ะ การขึ้นควอตซ์แล้วก็มีขึ้นรุ้งด้วย เดี๋ยวนะ ตะกี้เห็นแวบๆ ขึ้นรุ้งเจ็ดสีด้วย สวยค่ะ ใครสนใจก็สอบถามได้ จัดโปรที่ 700 บาท พร้อมส่งฟรีนะคะ ชิ้นนี้ Blue Red Agate นะคะ ไซส์ 12 มิลเช่นกันค่ะ น้องโรตีจัดโปรที่ 1,000 บาท พร้อมส่งฟรีนะคะ ใครที่ต้องได้พูดเยอะๆ แล้วก็อยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเนี่ยค่ะ หรือการพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คนนะคะ Blue Red Agate เยี่ยมเลย นอกจากจะปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยร่ำรวยเงินทองแล้วนะคะ นี่เลย สวย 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 ไซส์ 12 ขนาดก็กำลังพอดี ตามนี้เลย โอเค 1,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีค่ะ ตัวนี้จะเป็นหยกพม่านะคะ หยกเกรด A นะคะ ที่แบบว่าไม่ได้ผ่านการทำสีหรือการเผาเลยนะคะ สีจะเป็นแบบว่าสีธรรมชาติมาก ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณ 14 มิลนะคะ 13 ถึง 14 มิล ใครที่ชอบชิ้นใหญ่ๆ ก็ไม่ต่างจาก 12 เยอะนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ นิดหนึ่ง ประมาณขนาดประมาณ 14 มิล สำหรับใครที่ชอบชิ้นใหญ่ๆนะคะ น้องจัดโปรที่ 1,500 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีนะคะ นี่หยกแท้เกรด A สำหรับหินหยกนะคะ ก็จะนำพาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง ใครที่ค้าขายใส่จะดีเยี่ยมมาก หยกนอกจากจะช่วยในเรื่องของการเงินการงานแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางด้านจิตใจก็ทำให้แบบว่าใจเย็นลงอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่แบบรู้สึกตัวเองแบบใจร้อนหงุดหงิดง่ายก็ลองดูนะคะ 1,500 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรี หยกพม่าเกรด A ขนาด 14 มิลนะคะ นี่สวยมาก อันนี้คือโรโดไนท์นะคะ ไม่ใช่โรโดโคไซต์นะคะ หินโรโดไนท์สวยมาก อันนี้เกรดเนื้อพลอยเกรด A เลยค่ะ เกรดพรีเมียมเลย ใครสนใจก็สอบถามได้ ไซส์ประมาณ 11 นะคะ 11 ถึง 12 มิล น้องได้มาแค่ชิ้นเดียว ไซส์ใหญ่นิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก สวยสวย จัดว่าเนื้อสวยมากเลยค่ะ สำหรับโรโดไนท์นะคะ จัดโปรที่ 1,800 บาท พร้อมส่งฟรีนะคะ 1,800 บาท พร้อมส่งให้ฟรีเลย อยากบอกว่าสวยมาก สวย บางคนชอบเรียกว่าเกล็ดเหมือนเกล็ดเนื้อพลอยอย่างเงี้ยค่ะ จะสวยมากนี่เลย เนื้อหินเนื้อพลอยสวยมาก อยากให้ดูชัดๆ อันนี้ก็เสริมในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ ให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์เช่นกันค่ะ เดือนนี้เราเอาสีชมพูชมพูเสริมกันดีกว่าใช่ไหม สนใจทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เข้าใหม่สวยมาก อเมทิสต์อุรุกวัยนะคะ ไซส์ 12 มิล น้องจัดโปรที่ 1,500 บาทค่ะ สวยมากนี่เลย 1,500 บาท ไซส์ 12 มิล ตำหนิน้อยมาก แล้วก็เป็นแบบว่าเกรดใสสวยเลยนี่เลยค่ะ ตามนี้เลยอเมทิสต์สุดสำหรับอเมทิสต์ก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพ ใครที่แบบว่านอนไม่ค่อยหลับเนี่ยค่ะ ก็ใส่นอนได้หรือเอาไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียง แต่ว่าถ้าสำหรับพี่ๆบางคนที่ในเรื่องของศาสตร์บำบัดก็จะช่วยในเรื่องของแบบช่วยขจัดพลังงานด้านลบเนี่ยสิ่งที่ขุ่นมัวในจิตใจใช่ไหมแล้วก็ใครที่เจ็บหลังเจ็บคออันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเนี่ยค่ะใสสวยมาก ไซส์ 12 มิลนะคะ จัดโปรที่ 1,500 บาทค่ะ แล้วก็เรามีตัวนี้เข้ามานี่เลย สวยมากสำหรับหินโกเมนนะคะ ไซส์ 12 มิลนะคะ ถ้าโดนไฟอ่ะจะเห็นข้างในเหมือนเป็นดอกไม้แบบนี้เลย คล้ายๆ ดอกไม้คล้ายๆอย่างนี้ แต่ไม่ได้เป็นไม่ได้แตกนะคะ ลายข้างในจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่โดนไฟนะ เดี๋ยวให้ดู ถ้าไม่โดนไฟจะเป็นสีนี้นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นสีเข้มๆ แดง เขาเรียกว่าอะไร สีแดงน้ำตาลเข้มใช่ไหมเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าโดนไฟก็จะเป็นอย่างนี้ แต่สวยมากค่ะ เหมือนข้างในหินมีชีวิตชีวาไปอีกแบบ บางคนบอกว่าเหมือนมีดอกไม้อยู่ข้างในค่ะ ดอกสีแดง โอเค ตัวนี้น้องจัดโปรไซส์ 12 มิลนะคะ สำหรับหินโกเมนก็เป็นหนึ่งในพลอยนพเก้าใช่ไหม แล้วก็ร่ำรวยเงินทองเนี่ยค่ะ ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยเนี่ยค่ะ เสริมเสน่ห์ด้วย คนรักคนเมตตา แล้วก็ไซส์ 12 มิลนี้เดี๋ยวน้องจัดโปรอยู่ที่ ไม่แน่ใจว่าได้ลงหรือยัง น่าจะยัง เดี๋ยวจัดโปรที่ 700 บาทเลยแล้วกันค่ะ พร้อมส่งฟรีนะคะ นี่ค่ะ สวยสวยเลยค่ะ น้ำหนักแบบว่าหนักนิดนึง ไซส์ 12 มิลนี่เลย ตามนี้เนี่ยค่ะ ถ้าสีปกติก็คือตามนี้ แต่กี้น้องแค่ส่องให้ดูจะได้เห็นข้างในหิน เป็นอีกมิติหนึ่ง <laughs> ไซส์ 12 มิลจัดโปรที่ 700 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรี ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีไคยาไนท์เดี๋ยวเอาให้ดูหน่อย เพราะว่ามีหลายๆคนชอบถามเข้ามา หินไคยาไนท์หรือบางคนชอบเรียกว่าหินปลดหนี้ใช่ไหมคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเงินการงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในศาสตร์บำบัดในช่วงในเรื่องของความจำด้วยนะ ใครที่ชอบขี้หลงขี้ลืมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เหมาะมาก สำหรับหินไคยาไนท์น้องจัดโปรที่มีไซส์ 8 มิลนะคะ ไซส์ 8 มิลกับ 10 มิล 8 มิลน้องจัดโปรที่ 1,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรี แล้วก็ไซส์ 10 มิลจัดโปรที่ 1,500 บาทส่งฟรี เกรดสวยเลยค่ะ เกรด A เกรดสวยเลย สีน้ำเงินชัดมาก ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้โชว์อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง มีคนถามมาเยอะเหมือนกัน Obsidian สีทองนะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่ไซส์ 12 มิล จัดโปรที่ 600 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีเลย นี่ค่ะ Obsidian มีอันนี้ติดมาด้วย Obsidian สีทองเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นที่จริงเขาเป็นสีดำเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีรุ้งเป็นสีทองตามนี้เลย สวยมาก ไซส์ 12 มิลจัดโปรที่ 600 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีค่ะ Obsidian สีทอง ร่ำรวยมั่งคั่งด้วย ใครอยากเสริมหน้าที่การงานการเงินอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย ตัวนี้เฮมาทอยใช่ไหมคะ เฮมาทอยสี two-tone นะคะ คือสีผสมกัน2สี มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ตอนนี้น้องเหลือ2ไซส์นะคะ มีไซส์ 10 มิลกับไซส์ 11 มิล ไซส์ 10 มิลน้องจัดโปรอยู่ที่ 800 บาทนะคะ ไซส์ 11 มิลจัดโปรที่ 1,000 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีเหมือนกัน พี่ๆชอบชิ้นไหนก็ลองก๊อปรูปภาพหรือว่าระบุชื่อคุณหินมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวน้อง ส่งภาพหรือส่งรูปส่งวิดีโอเพิ่มเติมให้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกุมภาด้วย สวัสดีตรุษจีนด้วย ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและไม่ได้อุดหนุนน้อง ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เงินทองไหลมาเยอะๆนะคะ เฮงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ